พวกซอสฝาเขียวอะไรก็ได้ครับ วิธีอบ เราก็ใส่บนขวดนี้นะครับ ใส่เรียงไปให้ทั่วครับให้ พอปริมาณครับ เนี่ยครับรูปแบบก็จะออกมาเป็นแบบนี้ครับ แต่เราไม่ได้
จัดด้วย อีกตัวดะเลย
เราไม่ได้อบด้วย ฟางนะครับเราจะอบด้วยถ่าน แล้วก็เอาปี๊บ ครอบ จากด้านบนบนเตานะครับเนี่ยครับ ผลที่ได้ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับผม
อืม เอา
ครับ เราติดตามตอนสุกครับผม
ต่อเลยต่อเลย
นะครับปี๊บ นะครับวิธีทำก็ ง่ายๆครับ
ทำอย่างน้อยคือ
นี่ก็ใส่ ผล มะพร้าว
นี่มะพร้าว
เพื่อความหอมครับ
ด่ะเลยด่ะเลย
แล้ว เราก็ใส่ ตะมดเอ้ย ใส่
<laughs> ตะแกรง
ตะแกรงครับ ใส่ตะแกรง แล้วก็ตั้งตรงกลางนะครับอย่าให้มันเอียงฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ
เออ
นะครับ พอได้ศูนย์เราก็เอา ปี๊บคุมได้เลยครับ
เดี๋ยวจะเลือดไปเกินยาว
เนี่ยครับมันก็จะอยู่ประมาณลักษณะนี้ครับ
เอาแม่เอ็มโยจานดะโรง
แล้วต่อไปก็ไป
เวียสระตึเตว
รอ ถ้าอยากให้กรอบๆหน่อยก็รอสักชั่วโมงหนึ่งครับ
ไปกรอบ
ก็กรอบพอดีคำครับ
ไปกรอบ
ครับรอชมตอนสุกนะครับผม
ครับ
นี่นะครับ